กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวนะครับ สักประมาณ 2-3 ที่นะครับ ในจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่ผมแนะนำนะฮะก็จะเป็นที่ที่เกี่ยวกับธรรมชาติหน่อยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะครับ เราก็มาเริ่มจับทริปกันก่อนนะครับ ก็คือกดปุ่ม reset ด้านขวานะครับ ทริป1พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะขับไปทั้งหมดกี่กิโลนะครับ วันนี้ในจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ที่จะไปก็จะมีแกรนด์แคนยอนนะครับ แล้วก็อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ แล้วก็หาดบางแสนนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะครับ ก็นะครับมาถึงกันแล้วนะครับแกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับ คือสูงมากเลยนะครับเนี่ยก็ตกไปน่าจะไม่น่าจะมีชีวิตรอดกลับมานะครับ อันนี้ก็มีเชือกกั้นนะครับ บอกว่าตรงนี้คือเขตอันตรายนะครับ อย่าเข้าใกล้นะครับ เป็นหน้าผาเลยนะครับ ก็คือต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยคือวันหยุดมันก็มีคนมาเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ก็ จะมีแค่เรานะครับ ไป ตอนนี้เราก็เดินมาถึงด้านในกันแล้วนะครับ บอกเลยนะครับว่าภาพเนี่ยออกมาอาจจะสวยนะครับ แต่ว่าบรรยากาศจริงๆเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้รางรถไฟเลยนะครับ ก็นะครับสถานที่นี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับช่างภาพนะครับ เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ มองลงไปก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าค่อนข้างสูงนะครับไปก็นะครับ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ไปนั่งเล่นชิวๆกันหน่อยนะครับ ขี่รถเล่นนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางออกจากแกรนด์แคนยอนชลบุรีแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปกันที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับอำเภอศรีราชานะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงในอำเภอศรีราชาแล้วนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายตรงแยกบางพระนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าสู่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ถ้าตาม GPS มานะครับGPS อาจจะไม่ได้พามาทางนี้นะครับ ตำรวจเว้ย โอเคครับ โอเคนะครับ เหมือนว่าอ่างเก็บน้ำบางพระวันนี้จะปิดนะครับ เย้ แล้วไปไหนดีล่ะ <laughs> ตอนนี้อ่างเก็บน้ำบางพระปิดนะครับ ก็เลยต้องขี่รถกลับนะครับ แต่ว่าผมกลับอีกทางหนึ่งนะครับ เขาชี้มาให้ไปตลาดหนองมนนะ ไม่รู้ว่าทางนี้ไปได้หรือเปล่านะครับ ไปออกตรงไหนผมก็ไม่รู้นะครับ มาตามป้ายนะครับ เอาละตอนนี้เราก็ขับมาสุดถนนแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่านี่มันซอยอะไรกัน ชื่อซอยไม่เห็นนะฮะ ซอยข้างธนาคารกสิกรแล้วกัน กสิกรสาขาหนองมนนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดหนองมนนะครับ หนองมนถิ่นข้าวหลามข้าวหลามอร่อยนะครับ เป็นของขึ้นชื่อของชลบุรีอีกแล้วนะครับ ข้าวหลามหนองมน ตอนนี้เราก็จะไปหาดบางแสนนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเข้าทางไหนดีนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ถนนข้าวหลามนะครับกำลัง จะไปหาดบางแสนนะครับ เดี๋ยวไปหาดบางแสนเสร็จแล้วก็จะว่าจะไปเขาสามมุกต่อนะครับ หาที่จอดรถนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็สามารถมา เรียกว่าปูเสื่อนั่งได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศทะเลกันดีกว่านะฮะ มีหมาด้วย <laughs> นี่นะครับบรรยากาศหาดบางแสนนะครับ เต็นท์เยอะนะครับหาดบางแสนก็จะมีจุดให้ลงเล่นเนี่ยไม่กี่จุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศดีนะครับลมพัดดีนะครับแต่ว่ามีแดดนะครับแต่ว่าไม่ร้อนมาก เดี๋ยวเราพาเดินดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ชายหาดเนี่ยก็จะมีของเริ่มมาขายแล้วนะครับ มีเสื้อผ้ามีของกินนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกันต่อนะครับ ไปเขาสามมุกกันนะครับ
A few moments later.
อุ้ยตัวเล็กนิดเดียวเอง น่ากลัวมาก <laughs> ดูดิ โอ้ย ลิงเยอะจัด โอ้โห แต่บรรยากาศดีจัง ผมไม่กล้าจอดเลยนะฮะตอนนี้ นี่ฮะ ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะครับ ถ้าคุณมีกล้วยเนี่ยคือโดนลิงพุ่งมาแน่นอนนะครับ <laughs> ก็อันนี้นะครับทางขึ้นเขาสามมุกนะครับ ก็ขึ้นไปบนนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมไปมานะครับ ลิงเยอะมากนะครับ น่าจะเป็นพันตัวนะ <laughs> แต่น่าจะถึงนะครับ เยอะจริงๆนะครับ ไปตอนนี้เราก็ ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับผมว่าจะไป สะพานใหม่นะครับ ที่สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปสะพานใหม่กันดีกว่านะครับ ไปกันเลย ก็ถัดมาไม่ไกลนะครับ จากเขาสามมุกเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราขับมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดพื้นเมืองของอ่างศิลาแล้วนะครับ เป็นตลาดประมงนะครับสำหรับขายอาหารทะเลนะครับ แต่ว่าผมมาตรงนี้เพราะว่าผมมาถ่ายรูปรถหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างนะครับ ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ถ่ายรูปรถหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถกันไปต่อนะครับ ตอนนี้เราก็มากันถึงกันแล้วนะครับ สะพานใหม่ชลบุรีนะครับ เข้าทางที่เขาเพิ่งทำใหม่นะครับ ทำใหม่เมื่อปลายปีที่แล้วนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ สะพานใหม่ชลบุรีนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าทางใหม่นะครับ เพิ่งเปิดใช้งานยังไม่ถึงปีนะครับ ก็นู่นเลยนะครับ สะพานใหม่ก็ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ เป็นสะพานที่ค่อนข้างยาวนะครับ เป็นสะพานที่ยาวมากนะครับ ก็วันนี้ครับเรามากับเจ้า MT-15 นะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ตอนนี้
A few moments later.
โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านบึงแล้วนะครับ วันนี้ก็ขับไปเที่ยวกันทั้งหมดนะครับ 92.5 กิโลเมตรนะครับ ออกไปตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ไปขี่รถเล่นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะคืนรถแล้วนะครับ MT-15 คันนี้นะครับ หลายคนก็คงจะทราบแล้วนะครับว่า Yamaha ส่งมาให้เรารีวิวสีใหม่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ Yamaha ด้วยนะครับ ที่เปิดประสบการณ์ให้ผมได้สัมผัสกับเจ้า MT-15 คันนี้นะครับ feel การขับขี่มันก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้านั่งการขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะสบายนะครับ วันนี้นะครับก็ไปลองขับมาให้ดูแล้วนะครับ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือว่าขับท่องเที่ยวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ